สบายดีพี่น้อง เด้พี่น้องต้มแล้วพออยู่สำนิมนต์
แล้วก็บ่ใส่น้ำลายมันสิบ่นัว
ก็ใช้ได้เติบแล้วก็ส่งกับข้าวปุ้นนั่นน่ะ
มันบ่นัวนะ ใส่ซ้ำนี้
โอ้ยมันก็นัวเลยเผื่อตำเปื่อย เล่นใส่บางการขอบน้ำเก่ามันนี่ก็พอ ลงว่าใส่บนขอบน้ำเก่ามัน
ใส่ซ้ำนี้
น้ำน้ำปลาดุกพี่น้อง งวดนี่ บ่ได้เอาน้ำปลานิลพี่น้องเอาน้ำปลาดุกเอา สั่งน้ำมัน แม่น อ่าเอามาให้ น้ำยาตะทิ ข้าวปุ้นสั่งมาแล้วพี่น้องข้าวปุ้นสิบห้าโล แล้วลายดอกพี่น้องเอาสำคนเอามาลายก็กินบ่เบิด กาเบิ่งคนแล้วก็เอาสำนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิบ่ได้หลายส่ำมื้อวาน
มาลงมา มาฟังหนู
น้ำปลาให้เขากินน่ะนะ
ไอ้สาวสาวเย็นกับเย็นสิเดียว โอ้ กินได้เดียวอิ่มแต่ลืม
เอามาแต่ใช่นะ
แต่อยู่จาก
ไผเอามา
ไม่รู้ใครวางตรงนั้น
ของไผวะ สองตัวนี้สิปิ้งให้คุณพ่อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เดี๋ยวกันแกงกี่กุ
มึงเห็นอยู่บ่ข้างนอกนี่นะใน ในตู้นี่ ให้มันยังเงื้องออกไปอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย เมื่อมันยังเงื้องมาผ่านหลุดลิดเด้อพี่น้องผัวนางออกไปหน้าแล้ว มึงเอาในไห้ดิต่อเฮ้ยเนี่ย ปลาแดกเนี่ย เออ ถูกต้อง
ไม่ใช่กูสื่อหมเวอร์มาหลาย
อยู่นอกพี่น่ะ เออมึงเสียยัง
แค่ก็สีเขียว
โป่งไก่น่ะ
อะไรตัว
เออมึงเห็ดนะกูจะกำลังขัวน้ำหนาพี่น้อง หันมาดูค่ะ อีหยัง อีหยัง หมุนคักหมุนแหน่พี่น้องเอ้ยจนไอเหล่ นี่ใช่เนื้อเนื้อปลาตัวตำเลย
ไม่บอก
เอาลงแน่ มันคือบุกขัวจังกันมันจังหอม มาแล้วก็เพิ่มน้ำอีกเนาะหน่อยหนึ่ง
ลง
มึงเห็นอยู่กะทิก็เอามามึงขวดอีกขวดหนึ่งในร้านตัว
ก็เรื่องเรียกคนเดียวแม่ไม่ใช่ครับ
จักแหละ เห็นมันย่างลงไปอยู่มันกินไปทางใดใช่ไหม พริกในให้ปลานะหมายรู้จักตัวนี้ พอดีพี่น้องเอ้ยพุ่นชิบหาโล บ่หลายบ่หน่อย
ปีกปีก
ทอดบ่
แม่นสิกรอบ
ได้เบิด เบิดกกเบิดเหงามันนี่บ่นุ่น
เออแล้วแต่สิว่า มันจะขัวหอดใจนะ
จักหน่อย
น้ำย่อย ในมือจ้ะนั่น
โอ้ยหน้ากุละน้ำเกลือจังจะได้หน่อยบ่หน่อยแม่ ใส่
นางเอ้ยกินได้ว่าอีสิให้น้องดินได้มันสิเจ็บท้องแล้วบ่อะไรนะ กินได้เด้อ
ชิพะเอ้ยโอ้ยนางขาวจอดร้านกู สิบ่ได้
ยังให้เขาจิ้มเองเขา ประสบการณ์ชีวิตจิ้มโลด
ไม่ใหญ่ ไม่เสียมึงไปเห็ดไห้แล้วบ่เห็ด
อืม
กิจการไห้ละไห้ลูก
อืมเขาว่างงานหลายอย่างหลุดหลายๆอยู่ก็เลยมอบกิจการให้เขาจิ้มหอย จิ้มใส่ปากอยากใส่ท้องกินเองโลด
เอ้ยเอาไห้แน่
จิ้มบ่ได้ก็ตีก็โลดสู่
เออ เอาไห้แน่ให้น้องนี่ลูกล่ะ
จิ้มให้น้องหน่อยดิเอ้ยมันสิยากยังลูกเอาอันแหลมๆน่ะแทงลงไปใส่หัวมันแล้วก็ดึงขึ้นมา
โอ้ยมึงเอาขี่มันกินจะแล้วมันกระยาเลยฮะให้หมดอีก มันคง
พัน
พอดบอกไปให้มึงจีมันสั่ง
เฮาให้มันกินแล้วป้าเบิดอยู่หาหัวมีแต่ขี้นั่น
สิน่ะ
เอ้ยรวยใส่รวยใส่ เอ้ยเข้าใจผิดแล้วมันเป็นอีกิเด้อ
อีร้อยน่ะไปกินเพิ่นมันเหี่ยเพิ่นไปยุกกินขี่มันห่วยเพิ่น จีใหม่ก็บ่เอาบ่ซ้ำบ่คอยบ่ดิ
เอา เอาชิ้นนัวๆได้ยายแบบนัวๆแบบกินกับข้าวก็แล้วทอดแล้วกินกับข้าว
พอแล้วเห็นไหม
แดกลงไปบาดนี้พี่น้อง
ท้องตองตัวนี้ก็ตัวเป็นหูมันนะ พอแล้วเด้อพอแล้วเด้อ กูมามาหน่อยก็ได้
อืมลูกกูเอง พวกมันอยู่แก๊สพวก
พอแล้วเด้อพอเด้อแต่ว่างฟ้าละไงสิขาดไปได้พอแล้วก็เจ็บมือหน่อยเด้อ
ยังบ่ทันเอาลงได้นี่พี่น้อง ยังบ่ทันเอาน้ำหนาลงได้พี่น้อง น้ำหนาขัวอย่างเข้มข้นเลยมึงดูอืม กูอยากเห็น
นี่ไง
เออเข้มข้นกระดอกมันเอ้ย
นี่ไง
ตื่มน้ำไปเด้อเฮ้ยให้มันหอดการตัวนี้มันจังสิพอได้
อืม สูงหันแล้ว
พูดนะพอ พี่น้องเอ้ยขนาดยังบ่ทันแล้วแล้วได้นี่น้ำปลาดุกพี่น้อง เอาลงมาบัดนี้
อู้บ่ได้ให้กดก่อน
ขี้กระตังหากแล้วยายจะต้องเข้าใจภาษาได้ยาย ป้าเถอะพี่น้อง
มันห้องอีนี่บ่มันเจ็บอยู่
นี่คือบ่ได้ใส่น้ำหนาเลยพี่น้องน้ำข้าวปุ้นล้วนๆป้าเข้มข้นขนาดเลยมันเอ้ย เพิ่มน้ำอีกกระทั่งหนึ่งก็ยังได้
มันมุ่นเห็ด ค่ะ
โอ้กูจักแล้วเสือมันเปีย
เออมันเด็กเตะสิ
แม่บายบ่พี่ไม่แม่
เพิ่นนอนร้องเพลงกอไก่เมื่อคืนนะหัวใจสอนอะไร
ไป
อีร้อย
อันนี้ หั่ง
คั่วลงกันเด้อเฮ้ยลูกศิษย์เนี่ย
อืมตีตัวเมื่อบานเนาะมาได้กับน้องผมเก่งร้องเพลงขนาดโมมิเนตเด้
ไป
นูสัญญามันโมมิเนต เบิ้งแต่ตัวเก่า จนดอกเป็นน้ำมันผุนนะ
เออ ตัวใดมันเป็นตะขอนมันตะขอนใส่ด้วย
เฮ้ยบ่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 เอาน้ำใส่อีกบ่
อยากใส่ก่อน
อืมคั่ว
ใส่กัน
อืม
ปลาดุกพันเก่าตูบ่ ลองตัวหนึ่งที่
อืม
จะให้ขวด
นี่ของมึง
ไป มาเลยเห็นแล้วก็อยากสาตีใจ
สาวเวอร์ เป็นยางเลยของสบู่นี่ ร้านมันเป็นยางบ่ ถ้าโทรไปนี่บ่ขาดลาดอยู่บ่
คั่วใส่อันพี่น้องเลย ของกินมีข้าวปุ้นแหน่มื้อนี้
ทำมาปีพี่น้องเอ้ย จักหนองบ่จัก ปีกบ่จักหาง
ของกินที่ป้านี่นางอันเอามาให้เมื่อวานนะพี่น้องเอ้ยที่ให้เข้ามาส่งหั่นแหละ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อพอดีได้เฮ็ดเลี้ยงคนงาน
โอ้ยจะเป็นสา
ข้าวปุ้นข้าวปาดขอบคุณป้ายุกิหลาย
เขาอิ่มเขาเต็ม
ๆไว้เขาก็ได้กินสมเขาอยากติ
เอ๊ะ
ให้เฮงๆมันๆกว่าเก่า
เฮง เฮงมันมาเด้อปะ
ร่ำๆรวยๆกว่าเก่าเฮงๆอยู่ดีมีแฮงทั้งป้าทั้งลุง
ด้วย ได้ก็ให้มาหาได้ก็ให้โซ่ให้ได้เด้อ
เป็นอะไรมึงชิมแล้ว
เห็น
ฮะ
ชิมแล้ว
ผักอยู่
ยัง ยังใส่ปลาแดกใหม่อยู่
อิหยัง
สีตกออกผู้
มึงเห็นลูกชิ้นกูตกติ
ตกผู้จะไปใส่
เจ้าจะเป็นลูกบ่จากบ่ตอนจะเป็นพิง
งานเลย โมโหที่นะ
บ่แล้วหากะแกะหวานนี่ใส่หวานน่ะ
โมโหค่ะ มันมามา มันคือเป็นตะเสีย
มึงจะเพิ่มน้ำอีกก็สุดแล้วแต่มึง
สู่บริการนะ การนะบ่
นี่กี่นี่นี่ นี่ลูก เป็นบนขานี่ ชูกูเลยฮะ
อืม ได้มึงจะลงแล้วลงแม่มน
ขัวพี่น้องขัวไก่ เนี่ยเขาเสียมหอมก่อน อันนี้ก็จะติดไม้ติดจานครับ
คลิปคลิปเก่าคลิปเก่ายังบ่ได้จบจักคลิปดอก ผู้ถ่ายจนตาเสียกตาหลอกนี่ยังบ่ได้พอคลิปอยู่นี่
เป็น
ตาจนตาเสียกตาปีนยังบ่เห็นจักคลิปจักคำอยู่ยังบ่ได้จักคลิป
ล่ะได้กินยังล่ะ
มันเป็นง่ายๆได้พี่น้องเอ้ยแบกคลิปถ่ายนี่ก็ ใหม่เลยมาคลิปมึงใหม่เลย
อยากกินยังอยากกินปั๊ม
เกะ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  ขัวน่องไก่ ใส่ปีกเป็ด
เห็นปวดแต่ที่อาการ คือว่าปีกไก่สุก
หืม
จำหน้าที่ ขอรับกับแม่
มันก็มาเก็บเสียแล้ว
คนงานก็จะได้จักคนพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้เห็นมันไหหน้า
อ่ะมึงมาเป็นหนักสินะ
อืม ยังบ่ได้ไปนับยังบ่ได้ไปส่องอยู่นะ ว่าคนงานเป็นจังใด บ่เกี่ยวแนวใดบ่เป็นแนวใดยังบ่ได้เห็นดอกคนงาน
เอาทายจบแล้วเอากระโดดไปเบิ่ง
อืมกูจบคลิปแล้วกูก็สิไปแล้วนี่
เอามันไหน
จอดพักกันนอนอยู่ห่มกล้องคนนึงอยู่กับบ่จัก
ตัว
ว่า
กูก็สิพ่อจะดอกสิมานอน
เจ้าของหน้าก็อยู่เทิงเหรอ
ก็สิว่าเมื่อจะเด้อเมื่อจะเด้อกูว่า
อืมน่ะยายคูณผักไก่บ่เบิดนะยังตอนหนึ่งห้าวยัง
เอาไปให้อีมอนเลย
บ่มันจะลงไปน้ำมัน
ลงไปเพราะว่าน้องก็ดูกดึงอยู่ไหหน้าอยู่ข้างหน้าผมเบิดอยู่ห่มผมบ่แห้งเนาะคนงาน เจ้าของบ่ได้ลงไปนำก็สิ
ข้าวปุ้นก็บ่ให้กินเมื่อโลด
อืมมันก็สิ
โอ้ข้าวสิหัวเนาะข้าวสิเมื่ออะไร
มันก็สิเป็นแบบนั้นแหละอ่ะเมื่อซะเด้อ ขอบคุณข่อยบ่ได้เฮ็ดแล้ว
ไปได้สิทำไมทีนี้
เอามึงก็ซีมสติแล้วก็กวดมึงอยากเพิ่มน้ำอีก
มีแต่เจ้าหน้าสั่งไปค่ะ เจ้าหน้ากับสินางกูกับสิน้องตัว เจ้าหน้าลิ้น เจ้าหน้าหลับ
อืม
มาเป็นเจ้าหน้าที่ว่ามากินข้าวโซ่
โธ่ <laughs> อวดไปทางนั้นเฉพาะตั้งแต่จากท้อยถับ <laughs> ที่เนาซุไปให้นอนมึงชิมแหละ
กินแบบบ่ใส่แกงสีจางเออบ่ใส่กระปุ่นสีจาง
มา
เออ
เป็นเรื่องดำ
ทาแป้งกด
เดี๋ยวเขาเมื่อหน้า
กุ้งจอง
อืม
จองมึงอยู่
อืม
จองมึงอยู่หูนี่ อยากลองแหน่งหาจอง
เคยขายงัวขายหมู
มันเป็นกระแส คนสูบเป็นกระแสดัง มีคิ้วแบบไม่ใช่ปะ แค่ร้อนเนาะ ขาแค่ร้อน ขาสีสมมึง
ขาดว่ากับขาดก็
อืมสิขัวใส่พี่น้องเอ้ย งัวก็ยังบ่ได้ออกแต่คอกแต่ลักอยู่
เท็กซัสแหละพี่น้องเอ้ยถุงนี่
เก้าโมงสิบโมงเลย
เบิดระบ่ช่วย
หึ
เขาแก่เบิดเลยเนาะ
เบิดแล้วมีแต่สิปล่อยงัวลงอะไรนี่
เออ มันคือบ่เห็นให้มันอันนั้นค่ะ
ฮะ
บ่ให้มันเอาอันเล็กไปลวดไปกลางบักเลยเวีย มัดไว้สะก้อนตัวนั้นก็มันเด็ดใส่สะก้อนจังแก่
กลาง ก็มัดหั้นแหล้วมัดจักคนมัดสองคนหนึ่งบ่จักสองสามคน
อืม แล้วมันมัดกลางลวดให้บักเวีย
เอาพี่น้องเอ้ยส่ำนี้เด้อพี่น้องหาสอมคนนอนก่อน
อืม